ใครแม่มีอะไรจะให้เจ้า
ขนมปี๊บนี่นะ
แม่ให้เจ้าเนี่ยเอาไปเป็นสินสอดให้ผู้สาวของเจ้า
มันกระเป๋ากูกระเป๋าหมูกูกระเป๋าสินสอดนี่แหก ทะเล ว้าวโคตรงาม
ละหมาดน่ะเป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการภักดีต่อพระเจ้าเจ้าพร้อมที่รับบททดสอบเลยบ่
บททดสอบอีหยังครับ
ถ้าจะมาเป็นคนในครอบครัว ก็ต้องลองถือศีลอดดูมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติให้ได้ถ้าเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้ก็กลับบ้านไป
ปกติมึงบวชครบเหรอ
กูจะล้มงานแต่งมัน
มึงอะทำตัวหมาห่วงก้างมันไม่มีอะไรจะมาขัดขวางงานแต่งน้องสาวมึงได้หรอกนอกจากเรื่องชู้สาวอะ
บักไข่เมื่อยบอ
เฮียเจ้ามาอย่างอยู่นี่
ข่อยถูกเอามาขัดดอกบ้านข่อยติดหนี้เขาไว้จะซอยข่อยแน่ได้บ่
ข่อยสิซอยหยังเจ้าได้คันผู้บ่าวเจ้าหูผู้บ่าวเจ้าก็ฆ่าข่อยตายอันตัว
มาอยู่ที่บ้านกูนะบ่มึง
แกอาจจะไม่รู้หรอกว่าตอนวัยเด็กแกเจอกับอะไรมาบ้างแต่ภาพจำของเด็กวัยเด็กคือเด็กมีพี่ชายที่แสนดีแต่เด็กอยากให้แบร์เชื่อมั่นในสิ่งที่เด็กเลือก
ถ้าได้แต่งงานไปอ่ะ อยู่แล้วไม่มีความสุข
กลับมาบ้านเฮาเด้อ
การนิกะห์หมายความว่าการตกลงกันให้คู่สามีภรรยาหาความสุขต่อกันได้
ก็ต้องนับถือศาสนาเดียวกันครับ
มันสิเกิดอีหยังล่ะถ้าลูกเกิดมาบ่ฮู้สิไปทางไหน
มึงสิเขารับอิสลามอีหลีบ่เพื่อน
แต่สิมึงกับกูยังสิเป็นหมู่กันได้บ่เพื่อนเนี่ย
เฮาสองคนน่ะต่างกันแค่ศาสนามึงอย่ามองว่ามันแตกต่างสิวะเพื่อนจังไดกูกับมึงก็ต้องเป็นหมู่กันจนห่อนมือตายนะเว้ยกูมีมึงคนเดียวเด้
ทุกคน นั่นตัวอะไรอ่ะนั่นมันมียิงครับบังเลยมันไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้น